ทำอะไรกันเนี่ยครับ ทำอะไรครับ
ขับรถครับ
อืมขับรถไปถึงไหนแล้วอะ
ตำส้มตำบักนี่ไหม มึงก็เห็นด้วย โน่นโน่นดูอาแชมป์กำลังย่างปลา ย่างปลาปลาดุก
ฝนตก
ฮะ
ปลาขึ้นโคตรเยอะเนี่ยตกแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ย
เออ
นี่คนไม่เชื่อว่าว่าตกได้นะเนี่ยเอาจริงๆ
เดี๋ยวพ่อใหญ่บนมาเห็นแล้วจะบอกว่าตกในกระชัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หา
จริงๆตกเราตกอยู่ตรงบ่อ
เดี๋ยวก็หาว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ดูดิ
แล้วเบ็ดอะไรไม่รู้เหมือนเบ็ดตกกุ้งอ่ะ
<laughs>
เสือกได้มัน
ได้เฉย
มีปลาร้าทอดด้วยปลาร้าทอดเดี๋ยววันนี้จะตำส้มตำให้กิน อ่า เดี๋ยวสักครู่ตำส้มตำให้กินไอ้จอน
ครับพี่วันนี้ได้อะไรกินน่ะไม่ต้องบอกผมรู้แล้วเป็นปลาสมตำ
มึง แล้วแดกไหม แล้วมึงกินไหม
เอากูไม่แดกหรือกูจะแดกอะไร
อ้าว
พิซซ่ามึงมีเปล่าสเต็กมึงมีให้กูแดกไหม
เก็ตซะเอา พิซซ่าข้างนอกมึงไปกินข้างนอก
ไม่กูกูจะแดกเป็นปลากับสมตำอยู่นี่แหละ
เออก็ใช่ถ้าอยู่นี่มึงก็ต้องกินอย่างเงี้ยปิ้งปลา
โทษเพราะกูหิว
ปิ้งปลาส้มตำ นะครับ
ทุกวันนะครับพี่น้องทุกวันเลยปิ่งปลาปิ่งกบสมตำตำปลาคงไม่สมตำก็ตำแตงตำปลาบัว มึงตำทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
หาตำตับตำปอดมึง ไอ้นู่นเดินไปย่างปลามึง มึงก่อไฟใช่ไหมวันนี้ให้ก่อไฟใช่ไหม
อ่า
แล้วก่อติดไหมก่อติดไหมมึงก่อติดไหม
ทำไม ปกติที่อะไรกูไม่มีไฟเช็ค
อ้าวแล้วไม่มีไฟแช็กมึงจะไปก่อไฟทำเหี้ยอะไร
ก็นั่นนะดิกูไปทำเฮียอะไรวะ
ไปนั่งรอแดงไปไปนั่งเดี๋ยวกูตำส้มตำให้กินเดี๋ยวให้แชมป์มันย่างปลาแป๊บเดียว
เฮ้ยไม่เอานะไม่พี่นางก่อนเดี๋ยวผมตำให้กินเองก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออพี่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวผมอยากตำให้พี่กิน
อืมถ้ามึงตำ
ไม่ไม่กลับป่าด้วย
กลับปลาด้วยกลับปลาด้วย
กลับป่าด้วยอย่ามันไหม้
พริกปลาแหมไอ้เหี้ยกลับปลา
พริกอะไรพริกก็หมู
ไม่ไม่ใช่ภาษาบ้านกูอ่ะคือพริกพริกปลา
อ๋อภาษา
ไอ้แชมป์มันบอกกลับปลา
กลับป่า
ไปไปเดี๋ยวได้ตำส้มตำละ
ภาคกลางเขาบอกกลับป่า
ขั้นตอนต่อไปก็คือตำส้มตำ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ทำอะไรเหรอครับ
เมื่อกี้นี่ก็คือปลาย่าง ย่างปลานี่กำลังทอดปลา พอย่างปลาก็เสร็จแล้วมันก็ต้องตำส้มตำสิครับคุณ
อืม เดี๋ยวอาจารย์ก็บ่นเราพ่อทำไมกินส้มตำอีกแล้วฮะ
บ่นก็ไม่ต้องให้ บ่นก็ไม่ต้องกิน
เค็มนะ
เดี๋ยวตำส้มตำแป๊บนึง เอาเผ็ดไหมเผ็ดไหม
อืม
ใครก็อยากได้เป็นลูกเขย
ทำไมอ่ะ
อ้าว ลูกผู้หญิงเนี่ยเวลาตำเนี่ยเวลาตำผู้หญิงเวลาตำเนี่ย ตำพวกเสียงดังเนี่ยใครก็อยากเอาเป็นลูกสะลูกสะใภ้ใช่ไหม ผู้ชายเหมือนกันคนทำมาหากินเป็นใครก็อยากเอาไปเป็นลูกเขย
อืม
แต่อายุปานนี้พ่อน่าจะไม่ไหวนะพ่อ
อะไรนะ
อายุปานนี้พ่อน่าจะไม่ไหวแล้วนะพ่อ
ป้า อย่าเด้อ อย่าถ่ายเด้อ นานๆทีเจอเนี่ยมันคือม้าศึกเลยนะ
หมอตึก
เฮ้ยกระเทียมอยู่ไหนวะ อยู่ทุ่งนามีอะไรแค่ใส่แค่นั้น มีอะไรใส่ไป วันนี้ ช่วยแชมป์มากับฝนตก
อืม
มากับฝน
บรรยา บรรยากาศดีอีกแบบ โอ้แต่ว่าปลาดุกทอดนี่บอกอย่างนี้เลยนะ
ฮะ
อย่างนี้เลยอะ
โอเคฮะ
เค็ม ยืนงอนแม่ครัวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครัวยืนงอน
อะไรนะ
เดี๋ยวแม่ครัวยืนงอนบอกเค็ม
เฮ้ยปลาปลาปลาดูปลาด้วย
เอ้า
อันนี้ก็ส้มตำครับส้มตำ นี่
อันนี้อะไรนะพ่อ
ส้มส้มตำ
ไม่เห็นมีส้มเลยพ่อ
มึงไปเล่นตรงนู้นไปไปเล่นตรงนู้นไป สอนให้เขาสอน เคยกินไหมเคยไหม นั่งลงถ่ายดีๆเนี่ยไม่ยืนถ่ายหัวกูเนี่ย
ไม่ใช่เคยพ่อมันมันมันคือเกลือวะมันคือชูรสวะ
นั่งลงถ่ายดีๆเนี่ย
เพราะเมื่อกี้ว่าพูดว่าอะไรนะวะ
เนี่ยต้องศึกษาไว้ การเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราอยู่ตรงป่าเราอยู่ในป่า
เค็มไหม
สมมติเราอยู่ในป่าเรามีนี่แค่นี้ให้ เราจะอยู่ยังไงให้ได้ อยู่ไงอยู่กินยังไงให้เป็น เพราะฉะนั้นต้องฝึกไว้ เข้าใจว่า
แต่ตอนนี้มิกอยู่ในเมืองเหรอฮะ
ฮะ
แต่ตอนมิกมิกอยู่ในเมืองไม่ใช่เหรอฮะ
ก็รู้ว่ามึงอยู่ในเมือง รู้ว่ามันอยู่ในเมืองสมมติดิสมมติว่าตัวเองอยู่บ้านนอก แล้วกินยังไงตำส้มตำเดี๋ยววันหน้ากูจะจับมึงตำส้มตำ นะเดี๋ยว ไปอันนี้อัดช่องอะไร
เอ่อช่องของมิกเองครับ
ช่องอะไรอ่ะเอาช่องเพียวๆ
อืมใช่ครับ
แต่ถ้าถ้าเกิดเป็น เหลือเฟือ Channel เอาไหมมิกตำ ตำสัก สักคลิปเอาไหม
อืมเดี๋ยวมัน
เหลือเฟือ ให้ลูกชายตำส้มตำเอาไหม
เดี๋ยวมันอร่อยปากลำบากตูดนะพ่อ
อะไรอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
หัวขาด มาดู หัวมันจะสุกยากไง ยืนมองไหม
พี่ตำส้มตำอยู่เหรอ
เออ
ก็ผมก็ซื้อส้มตำมาเนี่ย
มึงซื้ออะไรมานะ
ส้มตำอ่ะ
มึงซื้อมาทำไม
ก็ผมรู้ว่าพี่ชอบกินไง
มึงซื้อมาจากไหน
ก็ซื้อมาจากร้านส้มตำไง
เหรอเอามาให้ใคร
ร้านส้มตำซื้อจากร้านก๋วยเตี๋ยวหรือไงอ่ะ
อ๋อมึงซื้อส้มตำมาฝากกู
เออก็ก็พี่ชอบกินไม่ใช่เหรอ
มึงไปข้างนอกมึงซื้อส้มตำมาฝากกู
เออ
เหรอ
ใช่
ประชดกูใช่ไหม
ประชดอะไรผมซื้อมาให้พี่กินเนี่ย
หืม
ไม่ได้ประชด
แหมไอ้เหี้ยมึงมึงประชดกู
ประชดอะไรผมอุตส่าห์ซื้อมาให้เห็นพี่ตำเองลำบาก
ก็กู
แล้วก็ลองอยากให้พี่ลองชิมฝีมือคนของคนอื่นบ้างดิ ไม่ใช่ตำกินเองตลอดเราก็ต้องให้คนอื่นเขาทำให้เรากินบ้าง
ของคนอื่นกูก็กินไม่ใช่กูไม่กินแต่ว่ามึงเอามาเนี่ยมึงบ่นอยู่หยกๆว่าไม่ชอบส้มตำ ใช่ไหม
แต่พี่อะชอบไง ผมซื้อให้พี่กินผมไม่ได้ซื้อให้ตัวเองกิน
อืมอ๋อไม่เป็นไรไอ้โคกนั้นมึงกินแล้วกันเดี๋ยวโคกนี้พวกกูกินเอง โคกนี้กูกับไอ้แชมป์กิน
เอา ไอ้กูซื้อมาให้มึงแดกมึงไม่แดกไง
เออนะ
ไอ้ชิบหาย โคตรเสียดายน้ำใจกับมึงไอ้เหลือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เราอะบ่นหลายรอบแล้วว่าเอ้ยมาที่ไรก็ได้กินแต่ส้มตำส้มตำคือเหมือนที่ที่เหลือพูดถูกแล้ว
เอาก็เขาชอบกินผมก็ซื้อมาให้เขากินไง
เราประชด เราประชด
อ้าวมึงไม่แดกใช่ไหม
เราประชด
ไอ้เหี้ยงั้นกูแดกเอง
เออไป
กูแดกทั้งสองคอกเลยกูแดกของมึงด้วย
ไม่เอามึงเอา
กูไม่ให้มึงแดกกูแดกหมดเองคนเดียว
มึงเอาโคกนั้นแหละแดกโคกนั้นแหละ
ของเหี้ยอะไรนี่มันเป็นถุง
นั่นแหละนั่นแหละมึงกินถุงนั้น
ผมอยากกินของพี่อะ
ไอสัตว์เสียงอ่อน เสียงอ่อนผมไม่กิน
อะไรก็พี่น้องกันก็ต้องกินด้วยกันดิ
วันก่อนยังบ่นอยู่เลยเอ้ยมาที่กินกินจะต้มตำต้มตำอะไรก็ต้มตำ
กินของกูนะมึง
กูไม่น่าเลย ทีหลังกูไม่ซื้อของมาฝากมึงแล้วไอ้เหลือ
โอ้ยไอสัตว์ให้มึงซื้อมาเหอะ
อ่ะมึงจะแดกพิซซ่าไหมล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา
อืม
สเต็ก
ไม่เอา
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
อืม
อีสักวันหนึ่งมึงก็แดกแต่ส้มตำอย่างเดียว เช้าก็แดกส้มตำ เย็นก็แดกส้มตำ
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าเรา
เข้าตับ
เออ
ไอ้สัตว์
เนี่ยเห็นไหม
อ้าว แล้วกูพูด
เราซื้อมาประชด
กูพูดไม่ถูกก็ไง
แล้วเราซื้อมาประชดไง
ประชดเฮียอะไรกูซื้อมาให้แดก
กูไม่แดก
นั่นแหละมึงอะประชดกูที่มึงไม่แดก
ก็กูจะกินของกู
กูก็จะแดกของมึงอะทำไมอะ
เอาไอ้สัสไอ้สัสแล้วมึงซื้อมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูซื้อมาให้มึงแดก
อ๋อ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  ไหนอันนี้เหรอ
เออ
อ๋อไป
ไอ้เหี้ยแค่ ไอ้สัสมึงย้อนส้มตำกูทำไมไอ้เหลือ
ก็มึงต้อง
อ๋ออยากได้ปลาไหลไหมเดี๋ยวกูโยนให้เอาไหมล่ะ
ก็มึงไม่อยาก
โยนทิ้งแม่งเลย
หาย
เราประชดไง ไปทางประชดฝรั่งอะไรคือน้อยใจ
อืม
โชคดีนะพากูไม่เปื้อนเนี่ย มึงจะย้อนทำไมอ่ะ
ก็มึงบอกมึงไม่แดกกูก็โยนทิ้งเลย
เสร็จแล้วส้มตำเสร็จแล้ว
อันนี้ นะ ลองชิมดู
มึงอย่าพึ่งเดี๋ยวกูชิมเอง
มาแล้ว
อืม
โอเคไหม เดี๋ยวไปอีกครกเผื่อใครตำ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปูนานะปูนา วันนี้เราไม่ได้ ฝนก็ตกไม่ไปจับว่าปูนา โอเค นะ ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจานอีกใบหนึ่งอะมาลองเปรียบเทียบกับส้มตำที่กูซื้อมา
เดี๋ยว เดี๋ยว ได้ยัง
โคตรอร่อยอร่อย
เปรี้ยว เปรี้ยว
อร่อยมาก
เอาเปรี้ยวงั้นไม่ต้องกิน
เฮ้ยไม่
กูเททิ้งอีกนะเนี่ย
ไม่ไม่เอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันเปรี้ยว
ฮะ
อันเนี้ยกูหมายถึงอันเนี้ยมันเปรี้ยว
มึงยังไม่แดกเลย
ก็กูแค่ดูกูรู้
อร่อย
โอเคไปตั้งจัดโต๊ะไปนั่งกินปูเสือเอา
ใช้ได้
มึงกินมึงกินอะไรบ้าง
มึงมีอะไรให้กูเลือกกินอ่ะ
เอาส้มตำเนี่ยอันนี้ครกของกูอันนี้ครกของไอ้แชมป์ อันนี้ครกที่มึงซื้อมา
อืม
อ่ะอ่ะมึงแดกครกของมึงเลย
อืมกูอยากลองฝีมือไอ้แชมป์
ฮะ
อยากลองฝีมือไอ้แชมป์
เอาทำไมมึงมึงทำไมไม่ลองไอ้มือกูอ่ะอันนี้ของไอ้แชมป์ตำอันนี้ซ้ายมืออันนี้ไอ้แชมป์
อืมใช่แชมป์ตำ
เออ
อันนี้ของกู
ของมึงกูไม่ต้องลอง
ทำไม
กูแดกทุกวันอยู่แล้ว
แหมไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงขโมยชิมไปแล้ว ไอ้สัส
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยอย่าตักอย่า
แชมป์แชมป์ของมึงอร่อยเปล่า
อย่าตักเยอะ
นี่นี่นี่ถ้าถ่ายเข้ามาถ่ายใกล้ๆดูดูดูดิดูดูสีดูสีใส่กัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูแดกสองขอบก็ได้
มั่วแล้วมึงมั่วแล้วมั่วแล้ว อันนี้ครกของกู
อืม
อ่ะ
เนี่ยดูซีรู้เลยนะครับ
อ่ะ
ว่าพญายเรือเนี่ยตำส้มตำทีชอบใส่พริกยี่สิบเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ของแชมป์เท่าไหร่
ของของมึงประมาณสี่ห้าเม็ดเหมือนเหมือนที่กูกินเลย
สามเม็ดสามเม็ด
สามเม็ดโอ้โหกูยังกินเผ็ดกว่ามึงอีกนะไอ้แชมป์
จะกินเผ็ดไม่ได้ กินได้แค่เนี้ยสามเม็ดสองเม็ดแค่นี้แหละ
เออเออพี่เหลือยิบเอ่อขนมปังให้หน่อย
ขนมปังไม่มี
เออแดกข้าวเหนียวก็ได้วะ
เฮ้ยมึงก็บอกว่าข้าวเหนียวเดี๋ยวบอกขนมปัง
ก็กูพูดไว้เพื่อมันจะมี กูอยากแดกอ่ะ
เดี๋ยวหน้ากูเอาไอ้ที่กูเอาไว้ให้ปลาเนี่ยเดี๋ยวเอาให้
โอ้มึงดูเลยดูกูดีเหลือเกินเลยเหรอ
กูไม่คุยกับมึงแล้วกูจะแดก
จะเอาที่มึงเลี้ยงปลามาให้กูแดกโอ้ยสุดยอดเลยนะมึงอ่ะ กู โอ้โหน้ำตาจะออกแล้วกูจะร้องไห้ซึ้งกับน้ำใจมึงไงเหลือเอาที่มึงเลี้ยงปลามาให้กูแดกไอ้สัส
บ่นนะ
บ่นพ่อบ่นแม่งทุกวัน
ขี้บ่น ฝรั่งที่ฝรั่งอะไรขี้บ่น
ฝรั่งแดกส้มตำมาสามมือไงที่บน มึงลองซื้อพิซซ่าให้กูแดกกูจะไม่บ่นสักคำเลยอ่ะกูจะจะจะกินแบบ happy สบายอยากแดกพิซซ่าเหลือเกิน
อืม
เช้าส้มตำเย็นก็ส้มตำ
คงกูกับของไอ้แชมป์ใครเอาอะไรกว่ากัน
อืมอืมพูดดีนะ
กูไม่อยากพูด
ฮะ
ของมึงอะอร่อยกว่า
อืม
มึงพูดด้วยความ มึงพูดด้วยความจริงใจ
แต่มันเผ็ดไปนะมันเผ็ดไปหน่อยแต่มันอร่อยกว่า
อืม
ไม่เชื่อมึงก็ดูดิเว้ย <laughs> อันไหนกูแดกเยอะกว่ากันน่ะ
แต่ มีแต่นะไอ้สัตว์ต้องแต่ต้องมีแต่ทำไม
แต่แต่ อร่อยก็ไม่ต้องแต่แล้วอร่อย
อร่อยแต่พริกเยอะไปหน่อย
อืมแต่พริกเยอะไปหน่อยแต่อร่อย
อ่าแล้วของไอ้แชมป์อ่ะ
เออ
มาไม่แดก
เอา
แต่กูแดก
อ๋อโอเค
ของมึงอร่อยกว่า
แต่หมาไม่แดก
ของมึงอร่อยกว่าเยอะ
ไอ้สัตว์ขึ้นเถียงนากูทีกูนึกว่าช้างกำลังจะขึ้นรถ
อืม
เถียงนากูดังแอ๊ก
เขาไม่ได้บังคับฝรั่งมากินส้มตำอะไรอย่างนี้หรอกอย่าคิดว่าเขาทำฝรั่งลำบากนะเขาไม่ได้บังคับเขาแค่ ให้เลือกว่าจะแดกหรือไม่แดกถ้าไม่แดกก็ไม่ต้องแดกเหี้ยอะไรเลยอะ
อืม
แต่ไม่ได้บังคับให้แดกนะครับ
อืมเดี๋ยวไม่ได้บังคับ
เออ
แต่ถ้าไม่แดก
ไม่แดกมึงก็อด
แต่ไม่ได้บังคับนะ
เออ ขอขอปลาหน่อยดิ
ปลาอะไรปลาย่างหรือปลาทอด
อืม
เออได้หมดแหละ
อ่ะ
อืม
อะไรเนี่ยเลย
อะไร
อะไรอ่ะ
ส่วนที่อร่อยที่สุด <coughs> ปลาดุกเนี่ยเขาจะกินหัวมัน มึงเชื่อกูเหรอ
ส่วนที่อร่อยมึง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 แดกรอด กูรักมึงเอาของอร่อยให้มึงเลย
เอาเนี่ยหัวหัวหัวเนี่ย
เอ้ย
อืมเอา เอาเนื้อมันดิ
อร่อย ไม่อร่อยเหรอ
เอาเนื้อ
เอาเนื้อให้มัน
เอาย่างหรือว่าเอาทอด
แดกหัวกูจะแดกส่วนไหนก่อนกูจะแดกสมองมันหรือว่าลูกตามันก่อนวะ ไอ้เหี้ยหัวอีกแล้วอ่ะเอาเนื้อดิ
โอเคโอเคขอโทษโอเค
เออ thank you
ไม่ได้ครับกินข้าว ที่เรา ช่องอะไรได้ฝากให้ช่องเพียวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่องของคุณธนโชติเขา วันนี้มากินข้าวที่ทุ่งนาเด้อฝนตกเอาไว้ซ้ำนี่คนเด้ออายกิน
อืม
ตำบัก
อะไร
มากูนะ
ก้มลงมาหากูมั้งเนี่ยมันหกเนี่ย อืม เอา
อืม
เอา อ่า ซ้ำเลี้ยงสร้างสามตัวเลี้ยงมึง อ่ะ ขอบคุณนะครับเด้อ ไว้แค่นี้ก่อนเด้อ ฝากไปดูเหลือเฟือ Channel ด้วยนะ
ครับผม
มื้อหน้ามากินส้มตำกันใหม่นะครับ